ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ วิบากกรรมหายนะ 10 ประการของการโกหกพ่อแม่ การโกหกจะบาปมากหรือบาปน้อยขึ้นอยู่กับเจตนาและความร้ายแรงของการโกหกนั้น ทำให้ผู้อื่นเสียหายมากไหม ถ้าไม่ได้ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน หรือเสียหายจากการโกหกของเรา เป็นเพียงการแกล้งพูดเพื่อความสนุกสนานเฉยๆ ก็ถือเป็นเพียงมุสาวาท ไม่นำไปสู่อบายภูมิ จากพุทธวจนะที่ว่า ผู้กล่าวคำเท็จอยู่ จะไม่ทำความผิดอื่นเป็นไปไม่มีโทษของการละเมิดศีลข้อที่ 4 พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่า มุสาวาท ที่บุคคลทำจนคุ้นเคย ย่อมเป็นเหตุให้เกิดในนรก วิบากกรรม คือเศษกรรม ของการพูดปดหลอกลวง อย่างเบาที่สุด ย่อมชักให้ผู้ทำ ซึ่งเป็นมนุษย์ กลายเป็นคนถูกกล่าวตู่ ด้วยความเท็จ จากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงสามารถสรุปผลกรรมของการพูดโกหก หลอกลวงได้ว่า การโกหกหลอกลวง โป้ปดบ่อยๆ จะทำให้บุคคลนั้นขาดความน่าเชื่อถือ แม้จะพูดความจริง ผู้อื่นก็ยังรู้สึกเคลือบแคลงใจ ไม่อยากเชื่อเพราะที่ผ่านมา พูดอะไรชอบโกหก ปิ้นป้อน จากที่เคยโกหกคนอื่นไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นคนที่โกหกแม้กระทั่งตัวเอง เห็นไม่ดีเป็นดี เห็นผิดเป็นชอบ และมองว่าการโกหกไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไร ติดเป็นนิสัย ชีวิตจะมืดมน นอกจากนี้ในทางพระพุทธศาสนา เขายังเชื่ออีกว่าผู้ที่ชาติที่แล้วเป็นคนชอบโกหก พูดเท็จ หาความจริงไม่ได้ เกิดมาชาตินี้ปากแหว่งเพดานโหว่ มีกลิ่นปาก เกิดโรคในปากและฟัน ปากและฟันผิดปกติ เป็นใบ้หูหนวก พูดไม่ชัด ไม่มีใครให้ความเคารพเชื่อถือ ถูกตำหนิติเตียน และพบสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลา การเจรจาตกลงกับใคร มักถูกเลื่อนหรือไม่สำเร็จ ได้ความรู้ หรือความเชื่อแบบผิดๆ ถูกโกหกปิดบังหลอกลวง ครูบาอาจารย์ท่านว่า กรรมข้อนี้เป็นกรรมอย่างง่ายที่สุด ที่เด็กๆชอบกระทำ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน มีกลไกป้องกันตนเองอยู่เสมอ เด็กๆนั้นเมื่อถึงเวลาจวนตัว ก็สามารถโกหกได้ เพื่อปกป้องตนเอง ท่านผู้ฟังที่มีลูกโตพอจะรู้ความอยู่บ้าง ก็อาจสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อลูกทำผิดใดๆ แล้วมักจะสร้างเหตุการณ์กลบเกลื่อน หนึ่งในวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ โกหกออกไปเพื่อป้องกันตนเอง การโกหกเพื่อป้องกันตนเอง แม้จะถือว่าเป็นกลไกการป้องกันตนเองตามธรรมชาติก็ตาม แต่หากพ่อแม่รู้ทัน และจับได้ว่าลูกโกหก ก็คงว่ากล่าวตักเตือน เพราะไม่เช่นนั้น จะทำให้เขาติดเป็นนิสัย เริ่มแรกก็โกหกในสิ่งที่เป็นเล็กๆน้อยๆ แล้วไม่มีใครจับได้ หรือพ่อแม่จับได้ แต่ไม่ได้ใส่ใจเอาความ ก็จะทำให้เขาได้ใจ กระทำการโกหกในสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมา โดยใช้การโกหกเป็นเครื่องมือ ในการเอาตัวรอด เขาก็จะสามารถก่อความวุ่นวายเดือดร้อน ให้กับคนอื่นได้ และสามารถแผ่ขยายการกระทำไปในสังคม จนไปถึงระดับประเทศ เพราะเมื่อเชื่อว่าทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนาแล้ว จึงไม่มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ทำชั่วได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การหาข้ออ้างทำลายชีวิตผู้อื่น ฉ้อโกง คอร์รัปชัน เบียดเบียนผู้อื่น และนำผู้อื่นไปสู่ความเสื่อมเสีย ก่อนที่คนเราจะกระทำความผิดในระดับที่ใหญ่ๆได้ ก็ล้วนเกิดขึ้นจากการกระทำเล็กๆ เป็นการสั่งสมความชั่วร้ายเอาไว้ ในกมลสันดาน พระพุทธเจ้าจึงระบุการห้ามพูดโกหก ไว้เป็นข้อห้ามพื้นฐาน ในความเป็นปกติของมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนย่อมต้องการความจริง ไม่ต่างจากการที่มนุษย์มีนิสัยรักชีวิต และรักหวงแหนในทรัพย์สินสมบัติของตนเอง การโกหกนั้นเป็นเรื่องที่พ่อแม่จึงต้องสอนบุตรให้เกรงกลัวกฎแห่งการโกหกพ่อแม่ให้ดี เพราะพ่อแม่ถือเป็นผู้ที่มีพระคุณสูงสุดของมนุษย์ทุกๆคน การโกหกพ่อแม่ก็เท่ากับการพูดหลอกลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระคุณสูงสุดของตนเอง หากเป็นผู้ที่ไม่มีบุตร แต่ชอบโกหกพ่อแม่มา ในชาติปัจจุบันก็จะมีปากไม่สวย ฟันไม่สวย มีกลิ่นปาก มีปัญหาเรื่องปาก เรื่องฟันอยู่ตลอดเวลา การใช้ชีวิตในสังคมก็จะมีแต่คนพูดจาหลอกลวงสารพัด ด่าว่าเสียหาย มีคนซุบซิบนินทาเรื่องของตนเอง มีคนคอยใส่ร้ายดูหมิ่น และส่อเสียดเราอยู่เสมอ ชอบผิดสัญญาต่อเรา และมีโอกาสที่เราจะหลงเชื่อคนอื่นได้ง่าย โดนหลอกได้ง่าย อีกทั้งยังไม่มีใครเชื่อถือในคำพูด เป็นคนที่พูดอะไรแล้ว มักจะถูกเมิน พูดจาติดติดขัดขัด พูดติดอ่าง นึกจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้ดั่งใจ กรรมหนักที่กระทำต่อผู้มีพระคุณสูง และผู้มีพระคุณกับตนเองเหล่านี้ พระอริยสงฆ์เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง ได้กล่าวถึงผลร้ายไว้อย่างน่าคิดมาก ว่า บุคคลที่เป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าปรากฏว่าไม่มีใครก็ตาม ที่ประมาทพลาดพลั้ง หรือคะนองปากว่ากล่าวโกหก ตำหนิติเตียนนินทาว่าร้าย ด่าบริภาษ แม้จะเป็นบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ แต่มีคุณธรรมเทียบเท่ากับผู้ที่เป็นอริยสงฆ์ จะมีผลร้ายแรงมาก นอกจากนั้นในทางปฏิบัติธรรม ก็มีสิทธิ์ที่จะไปไม่ถึงมรรคผลนิพพาน แม้บุคคลผู้นั้นจะภาคเพียรปฏิบัติธรรมอย่างไร ก็ไม่อาจสามารถบรรลุมรรคผลได้ เพราะกรรมหนักเหล่านี้ คอยขวางทางอยู่ และจิตจะเกิดความหายนะอย่างร้ายแรงที่สุด 10 ประการคือ 1. บุคคลผู้นั้นจะยังไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุผล 2. เสื่อมจากความที่บรรลุแล้ว ฌาน สมาธิ จะเสื่อมทันที 3. สัจธรรมของบุคคลผู้นั้นย่อมไม่บริสุทธิ์ 4. เป็นผู้หลงคิดว่าตนเป็นผู้บรรลุสัจธรรม 5. ไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ 6. ถ้าเป็นพระภิกษุต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง 7. ถูกโรคเบียดเบียนอย่างหนัก 8. เข้าถึงความเป็นบ้า มีจิตฟุ้งซ่าน 9. หลงตายอย่างขาดสติ 10. เมื่อตายย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก ผลแห่งการพูดเท็จยังให้ผลร้ายแรง ไม่ใช่กับพ่อแม่เท่านั้น หากเป็นผู้ที่มีพระคุณ ที่มีบุญคุณด้วยแล้ว ก็จะมีผลเสียหายหนักไม่แพ้กัน โดยมีเรื่องเล่าที่เป็นอุทาหรณ์ ผลกรรมแห่งการโกหกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของการโกหกเพราะกลัวเสียทรัพย์กับผู้มีพระคุณ มีแพทย์หรือหมอรักษาดวงตาคนหนึ่ง ได้เดินทางท่องเที่ยวมารักษาคนตามหมู่บ้านต่างๆ ต่อมาหมอคนนี้ได้พบอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอกำลังเจ็บป่วย ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคตา จนเกือบมองไม่เห็นอยู่แล้ว หมอก็ได้ตรวจดูแล้ว และบอกว่าหมอจะรักษาให้หายเป็นปกตินะครับ หญิงผู้นั้นได้ฟัง ก็มีความหวังดีใจเป็นอย่างมาก ตอบว่า ถ้าคุณหมอรักษาดวงตาของดิฉันให้หายและมองเห็นได้เป็นปกติ ดิฉันกับลูกชายและลูกสาวจะยอมเป็นทาสรับใช้คุณหมอตลอดชีวิต คุณหมอจึงได้ลงมือรักษาอาการของผู้หญิงคนนั้นอย่างเต็มความสามารถ และไม่นาน ดวงตาของนางก็หายเป็นปกติได้จริงๆ แต่พอนางหวนระลึกถึงคำพูดของตนได้ และกลัวว่าจะต้องเป็นทาสของคุณหมอไปตลอดชีวิต เมื่อคุณหมอกลับไปสอบถามอาการ ก็ดันโกหกอย่างร้ายแรงว่า คุณหมอคะ เมื่อก่อนดวงตาของฉันก็เจ็บปวดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่พอหยอดยาของคุณหมอแล้ว กลับเจ็บปวดมากกว่าเดิม ฝ่ายหมอหนุ่ม ผู้มากประสบการณ์ด้านการรักษามาเป็นสิบๆปี จึงรู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้พูดจาโกหกหลอกลวง ก็รู้สึกโกรธมาก เพราะตนเองก็ไม่ได้คิดจะถือสา เรื่องที่นางพูดจาสาบานนั้นไว้ ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ตั้งใจจะรักษาให้ตามสมควรเท่านั้น การพูดโกหกด้วยเหตุผลเช่นนี้ ถือเป็นการพูดดูถูก และดูแคลนน้ำใจของเขามาก จึงลุแก่โทสะปรุงยาขนานใหม่ ให้ผู้หญิงคนนั้นใช้หยอดตา ซึ่งเมื่อนางใช้ยาขนานใหม่หยอดตาแล้ว ตาทั้งสองข้างก็บอดสนิททันที เรื่องนี้จึงเป็นตัวอย่างได้ดีว่า การพูดจาโกหกหลอกลวงผู้อื่น เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ เกิดโทษ กับตัวเองได้มากมายเพียงใด และผลของการโกหกนั้นจะยังย้อนกลับมาทำร้ายคนใกล้ชิดอีกด้วย เพราะเมื่อหญิงคนนั้นตาบอด ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำมาหาเลี้ยงชีพ เลี้ยงดูครอบครัวได้อีก ในกรณีที่คนคนหนึ่งพูดโกหกเป็นนิสัย หากไปก่อกรรมเข้ากับผู้ที่เป็นอริยสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูงๆแล้ว ก็จะทำให้ยิ่งให้ผลร้ายแรงกับชีวิตอีกมากมาย ไม่ว่าการโกหกนั้นจะไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่ในฐานะคนที่ถูกกระทำคงรู้สึกแย่ หากได้รับรู้ความจริงในภายหลัง ยิ่งเป็นการโกหกเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตน กลบเกลื่อนความผิดและเพื่อล้อเล่นด้วยแล้ว ก็ยากที่จะให้อภัย แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเราจะโกหกไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้กระทำ คิดให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะโกหกอะไรใคร เพราะบางทีผลมันอาจจะแย่กว่าการพูดความจริงก็ได้ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ให้คติคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาให้ข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ